โอ้ พูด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  โอ้ยงูมากินกบบัดนี่ โอ้ย ตัวบักใหญ่นึงไหม มึงมันดึงเบ็ดผมไปดิล่ะ โอ้ย ไปครับงูไปล่ะมึงครบทีละครับ ว้าวว้าว สวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้ตอนค่ำ ตอนนี้ก็หาโมงครับผม แต่อากาศดี บรรยากาศครับผมเพราะมันค่ำแล้ว ฟ้าคือเบิดมือครับผมฝนตกนิ่นเบิดมือครับ วันนี้ออกไม้ครับผมออกไม้รอบบ้าน เอาเบ็ดขั้นมากครับผมแต่สิใส่เบ็ดกบครับผม ใส่เบ็ดกบมันฟังข้องครับผม ใส่ไปน้ำฟังข้องเลยเลี้ยวลงไปฝุ่นครับผม มันเป็นอันนี้น้ำบ่แค่หลายครับผมนายใส่เบ็ดกบ ผมเห็นกบมันหลายครับผมแถวนี้ตอนมันใส่เบ็ดดอกตอนยางมาเห็นมันหลายอยู่ครับใส่น้ำฟังข้องไปครับ เอาประมาณยี่สิบหลังพอครับผมพอได้กินได้อยากซื้อขันมีโต พอได้ใส่ไปหลายเลยครับผมถ้ามันหมานหลายๆอีหลีจังขายครับผม ยี่สิบหลังจะเป็นยังไงเอาเบ็ดใส่นี่เบ็ดหน้านะครับมาใส่ครับเอาเป็นเบ็ดกบดอก ยี่สิบหลัง เนี่ยคุณมาว่าหันนี่นะครับ โอ้บรรยากาศดีครับผมฝนตกเบิดมือ ตกเดี๋ยวว่าหันนี่ครับเดี๋ยวก็ตกมาอีกจังหน่อยนี่เอาเอาเดี๋ยวหลังแรกหลังแรกเอาหนีเลยครับผม ยังไงก็ฝากเด้อผู้ใดฝากมาฝากกดถือใจแน่ครับผมจะหาผู้คนแล้วก็ฝากกดติดตามไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับตากล่องบางคือครับผมเอาไก่หอยพันแหละครับผม สู้ๆเด้อครับผมนี่ เออ เดี๋ยวผมยกมานำครับผม เดี๋ยวท่าร้านจังหน่อยก่อน ก็ครับผมบ่ต้องท่าหลายหรอกก็ซ้ำนี่ล่ะร้านมันครับผม ใส่เอาเบ็ดขั้นมาใส่เบ็ดกบ มันสิคือบ่ กบมันสิกินบ่ เนี่ยมีตัวงามเลยครับใส่เบ็ดกบนี่ก็จะคืออยู่นี่ ตัวบ่ใหญ่ตัวพอดีพอดี กบเบ็ดกบเดี๋ยวผมสิเอาเบ็ดกบอยู่แล้วครับผมมันยาวโพด โอ้โห ประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวฝ่าใส่ยังยังลองใส่ไว้น้ำมันอีกนะครับ มาเด้อ ผมก็ใส่เวลาใส่ในจักหน่อยครับผมบ่ต้องท่าล้านน้ำมาเฮ็ดล้านน้ำครับผม หาหม่องใส่หม่องใดเป็นล้านเป็นล้านนะครับ อ่าที่พอสำนึกนี่แหละครับผม บ่ได้เอาบักโจ๊กมาถาคือของเขาดอก บางคนเขาเอาบักโจ๊กมาถือมานำแล้วเอาบักโจ๊กมาถากถากอย่างดีว่าซั่น ผมเอาจังซี่แหละครับง่ายๆครับผม ประมาณนี้ครับพ่อครับผม เอาเบ็ดปลามาใส่พวก ปกติเบ็ดกบนี่สั้นๆครับผม บ่ได้เหลาไว้ครับผม ลองมึงก่อนครับแต่มันหลายอีหลีก็จัง หา เหลาหาไม้มาเหลาเฮ็ดครับผม มันสิมีโตบ่ ประมาณนี้นะครับผมเนาะมันมาเด้อพี่เอ้ย โอ้ใส่เบ็ดกบก่อนลำบากแหน่จักหน่อยครับผม ฝนรินๆจังซี่กบไปแต่กินดีอยู่เด้ผมว่า มันสิมีโตบ่เท่านั้นล่ะมันสิกินเบ็ดบ่ Haa Yoo หากินครับผมบ่ได้เอามาหลายมายี่สิบหลังลองมือก่อนครับผม ถ้ามันคือจังซี่เฮ็ดคันเบ็ดกบครับผมคันสั้นดอกอันนี้มันยาวโพดเบ็ด ใส่ปลาเนาะ ลองก่อน เดี๋ยวผมใส่เมืองหลังไทยเด้อครับผมเลยเฝ้าใส่บัดนี้ยังอยู่วางสิบหลังนี่ล่ะ ยังใส่น้ำมูนี่นะครับรอๆมันเหลือ ที่รอลงไปรอสาน้ำเนี่ยครับผมฟังสาข้างๆฟังสาพุ่นน่ะ มันมันสิมีโตบ่ มันสิกินเบ็ดผมบ่ คันมันยาวใส่ยากครับผม นี่นะครับ ผมมาพอยังก็มากินครับผมเนาะเดี๋ยวพอกันเหมือนครับตอนมายามผมผมว่าตอนไหนแต่ฝนมันตกกับบ่ได้มาง่ายครับผม บ่ตกอ่ะครับสองทุ่มเลยครับจะของมากครับผมไป เดี๋ยวไปพอกันครับผมขออนุญาตใช้มันเดี่ยวก่อน โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำสองทุ่มครับ ในเวลาล่ะ มายามมายามเบ็ดแหละครับผมเสียเบ็ดกบไว้ เบ็ดขั้นนะครับเบ็ดใส่ในหน้านะครับผมเอามาใส่กบ มันสิมีพวกโตบ่ ยี่สิบลังครับผมใส่ในฟังข้องนี่นะครับ เห็นฝนมันตกดูๆครับผมโตมันตกลิ่นๆไหม มันสิมีโตกินบ่นี่ลังแรก บ่ทันออกว่ากบไหม เหยื่อยังคือเก่าอยู่ตัวนี้เอาเอาเดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ไหมครับผม เพื่อมื้ออื่นเช้ามากิน เป็นตะโตกบ่นี่คืนนี่ฝนลมอวยๆมาแล้วครับ มึงยี่สิบหลังสิมีพอโตบ่ ขอจากโตสองโตก็โอเคแล้วครับผมเบ็ดยี่สิบหลัง ใส่เบ็ดกบไว้ผมเห็นกบมันหลาย ครับอันนี้ฝนมันตกลิ่นๆแหมเบิดมือเลยมื้อนี้ แต่มันก็ เศร้าตกไปโดนเติบแล้วครับนี่มึงมื้อแลงมันสิตกบ่นี่ หลังนี้มีฮอยมากินอยู่ครับหังบ่อยู่ครับผม นั่นมีฮอยตีนอยู่ มีฮอยตีนอยู่ครับเหยื่อเบิดโอ้ย เอาเอาเอา มันจะได้ เสือกผม มุนเบิดเลยครับมันมาเหียนไหม โอ้ย เอาบ่เป็นหยังครับผมเพื่อมื้อสอนมันกินเดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ไหม มีพอโตบ่ในฟังข้องเบิดแหละครับ ลงมาในกันหน้าละบัดนี้ใส่ในกันแท้ ครับอันนี้ ไอ้ข้างสาครับผมมันมีสาอยู่นี่ผมใส่มันเข้ามา หลังนี่ คือเป็นแนวนี่ กินอยู่ครับผมพี่เหยื่อมันดีดขึ้นพี่ครับผม มีกบมากินอยู่หำบ่อยู่ครับผม มันดีดขึ้นไหม น่ะมีฮอยตีนอยู่ครับ มีฮอยตีนอยู่ เอาเอามีกบมากินอยู่ครับผม <laughs> มันนั่งดีดเหยื่อดีดดีดไม่ทั้งปลายเขากันครับว่าหันนี่ เอาเอาเดี๋ยวเสียเหยื่อไหม มีพอโตบ่บุนี่ โอ้ มึงจะน้ำท่วมฟังซาแหละครับน้ำรวยกันแท้ล่ะ อย่างหนึ่งคืออย่างหลายแท้ตอนบ่ได้มาใส่แม่กบ มันไม่ใส่นั่นก็บ่กิน มันบ่ทันออกบ่ครับผมกบอยู่นี่ หลังสุดท้ายแล้วมั้งครับนี่มีวางนี่ อืมเหยื่อย่างอยู่ตัวนี้มีฮอยตีนฮอยหยังบ่ โอ้ยบ่มีครับผม เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผมคืนนี้ก็บ่มีพอแต้มครับผมเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้าอีกรอบนึงครับผมเพื่อมื้ออื่นเช้ามันกิน เพื่อฝนตกใส่จักหน่อยนี่ปลาเอ้ยกบมันสิขึ้นมากินครับผม เดี๋ยวไปพอกันมื้ออื่นเช้าครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า คือเก่าแหละครับสภาพอากาศ อากาศเย็นๆครับผมเช้านี้ ฝนก็เมื่อคืนจักตกบ่ตกบ่นี่ผมว่าบ่ตกเด้เมื่อคืนนี่ แต่มื้อนี้อาจสิบ่แน่ครับผมยามกลางเว็นนี่กลางเว็นนี่ตกดีครับ ให้เวลามายามเบ็ดนะครับใส่เบ็ดกบไว้ทางฝั่งคลองนี่ครับผมใส่ไว้พุ่น เมื่อคืนก็บ่มีพอโตกับผมผมมาไวโพดบ่เมื่อคืนนี่ สองทุ่มแม่ผมออกมาน่ะกบบ่ทันออกบ่คือจั่งใด มันจังหนึ่งคืนยังหลายอยู่ตอนมายามเบ็ด มึงมื้อนี้สิมีพอโตบ่นี่ทางแรก โอ้บ่มีครับผมมันอยู่ไกลโพด เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวค่อยยามมาเก็บครับผม มีพอโตบ่นี่ ฝั่งคลองคลองคลองเก่าครับผม มีพอโตบ่ ยี่สิบหลังขอจักโตสองโตก็โอเคแหล้วครับพอได้ป่น <laughs> เบ็ดกบแหม มีบ่บุนี่ โอ้หลังนี้ กบน้อยบ่มากินนี่มีแต่ฮอยครับผมพุ่น มีแต่ฮอยมากิน ฮอยตีนเต็มอยู่ครับผมเต็มลานอยู่พุ่น เอาเอาเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บนำก้นครับผม บ่เห็นตะเว็นเลยครับผม อากาศดีแรงครับเช้านี้เบิ่งติล่ะ ลมอวยๆครับผม มีพอโตบ่ขอจักโตหน่อยเถาะ โอ้ พู้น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  โอ้ยงูมากินกบบัดนี้ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งแหม มึงมันดึงเบ็ดผมไปติล่ะ โอ้ย ไปครับงูไปล่ะมันกบติล่ะครับ โอ้ อ่ะบ่ทันตายพร้อมครับกบ เอาเอาเอาได้อยู่ครับผมมันกำลังมาคาบแหม งูมันกำลังมาคาบครับผมกบอืม อู้งูตัวส่ำแขนนี่แหม มึงกบผมติล่ะตัวใหญ่อยู่เดะล่ะ พู้นไปบ่เป็นเลยครับ มึงกบกบกำลังใหญ่ครับผมโอ้ย บ่เป็นหยังครับผม สภาพดีอยู่ เอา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 แต้มแรกครับผม <laughs> งูตัวบักใหญ่แหม มันกำลังมาคาบกบว่างั้นนี่ ตัวบักอย่างใหญ่นะเว้ยงูแหมงูหยังบุนี่ หลังนี้เป็นจั่งใดมีฮอยตีนฮอยหยังบ่นี่ บ่มีครับผมโอ้ย มาบ่พ้อบ่คือจั่งใด <laughs> หลังต่อหน้าได้ยินเสียงครับผม หลังทางหน้าได้ยินเสียงดิ้นอยู่ว่างั้นนี่ ใส่ในฝั่งคลองจั่งซี้ล่ะครับนี่ข้างคลอง ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ คือจั่งตึงๆอยู่ สายเบ็ดคือจั่งตึงๆอยู่ครับอยู่บ่นี่ อยู่บ่ อยู่บ่บ่อยู่บ่เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับผม โอ้โอ้โอ้ อยู่อยู่ครับอยู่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  โอ้ โอ้ว้าว อ้าวอ้าว <laughs> แต้มสองครับผมคุณตัวใหญ่อยู่ครับผม เออซ้ำนี่พอได้ป่นเนี่ยครับผม เดี๋ยวผัดเผ็ดคือสิแซ่บครับผมกบกำลัง กบกำลังรุ่นนี้รุ่นนี้กำลังใหญ่ครับผมกำลังแซ่บเลยครับซ้ำนี่ เอาเอาเอามันมันมีแต้มอยู่ตัวนี่ มึงจะเสือกเบ็ดกับมันขาดไหมมันดิ้น เอาเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ มานี่ครับพอได้กินอยู่เบ็ดยี่สิบลังไหม กำลังใส่ยำได้เพื่อนเพื่อนอันนี้หาหกลังหนึ่งไหม สองแต้มนะแต่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ นี่มีบ่อน พูดแล้วพูดก็ดิ้นอยู่ครับพูด มันฝนตกใส่นี่กินดีอยู่นี่อยู่ครับมึงจิล่ะ ผัดเผ็ดได้แล้วนี่ครับกบ ว่าอยู่มันต้องมีตัวแหม ตอนมายามเบ็ด ผมเห็นมันโดดลงหลายผมผาคอก ก็เลยเอามาเสียบมึงกับผม ฝนตกลิ้นๆพอดีเลย อ๋อ มันมันมัน ซ้ำนี่ก็พอปนแล้วนี่ <laughs> เบ็ดกบ เอาเบ็ดขั้นมามาใส่ครับผมเบ็ดปลาไปประมาณเบ็ดกบแท้ดอกเบ็ดกบมันสั้นๆ สองแต้มแล้ว <laughs> การได้การครับผมได้การอยู่เมืองจะดิดแห้งไรมันสิรุดออก มึงทีละมึงทีละ โอ้เสียกผมปั่นเบิดเลย มึงทีละ โอ้ยสิเปลี่ยนเสือกใหม่เลย เอามันมันมัน โอ้สองแต้มครับผม <laughs> โอ้ยซ้ำอีกก็พอปนแล้วครับผมเบ็ดยี่สิบหลัง นี่หลังต่อหนาก็จะเห็นดินดินอยู่ว่าหันนี่ นี่จังไดนี่หลังนี่ นี่มันกำลังมากินบ่นั่นเหยื่อยังอยู่ตัวน่ะ โอ้ย ใส่ไว้จังซี่ล่ะครับล้านกับท่าไว้ซ้ำนั่นล่ะครับนะ เอาเอาไปยังเอาหันล่ะเพื่อนมากินไหมครับผม ไปเมืองหลังอื่นก่อนเดี๋ยวมันสิหลุด <laughs> ข้างนี้น้ำน้อยๆครับผมนี่ในกันหน้า ผมก็เลยใส่กบเมือง เพื่อมันมีมันมีอีหลีอยู่ครับผม นี่ ทางนี้คือเป็นอย่างนี้โอ้มันกินอยู่ครับผม พี่ สายเบ็ดดีที่เมืองเทิงพี่ไหม ผมบ่อยู่ กบหน่อยคือมากินครับผม เบ็ดมันเลยดีที่เมืองเทิง มีห้อยอยู่นั่นนะห้อยมันมีอยู่ครับนั่น โอ้ยเนาะเอาเอาเดี๋ยวมายังว่ากันใหม่ครับผม ในฟางคล้องเบิดแล้วครับบ่ได้ใส่ไปต้องปุ่น ใส่เวลงมาผีครับผม ลงมาอ้อมซานี่ เบิ่งสิมีบ่นี่มีบ่โตบ่ มีบ่โตบ่บูนี่ น่ะ หลังนี้ก็กินอยู่ครับมีห้อยอยู่นั่น มีห้อยอยู่ครับน่าจะเป็นกบหน่อยครับผมมีห้อยอยู่พี่เหยื่ออยู่พี่ดีดขึ้นมาพี่ โอ้ยน่าจะเป็นกบหน่อยครับผม กบบ่ทันใหญ่ กบบ่ทันใหญ่ครับ <laughs> น่ะหลังนี้ก็คือกันครับผม มีห้อยอยู่ กบมันบ่ทันใหญ่ มัน มากินอยู่มีแต่ห้อยมีแต่ห้อยน้อยๆครับผม เอาไว้นี่ละเดี๋ยวค่อยย่างลงมาเก็บน้ำกลนครับผมยามมันเบิดก่อน ฝั่งสาวบ่มีพ่อโตอีหลีบ่ เป็นตามีกบหลายคือหยังนี่ตัวสาจังซี่รกคือหยังนี่ แต่ว่าสารกจังซี่งูก็หลายครับผมกบอาจสิบ่อยู่ก็มี นั่นหลังนี้เหยื่อยังคือเก่าอยู่ตัวนี้ นี่จ้ะสาหกจั่งซี้ครับผมนี่เป็นตามีหลายอยู่ มันหั้งบ่มีบ่จั่งใดงูมันหลาย กบเลยออกไปอยู่ข้างนอกเบิดล่ะ แต่ว่าเอียนเป็นตามีหลายอยู่ครับสาจั่งซี้ เอาบั้งนั้นมาใส่นี่ เป็นใดหลังนี่เป็นใดเนาะ เหยื่อเบิดครับผม เบิดแล้วครับผม ยังอยู่สองหลังนี่ล่ะ อยู่ฝั่งสา เบ็ดยี่สิบหลังได้สองแต้มก็โอเคแล้วครับผม หลังนี้ก็เหยื่อยังน้อยเดียวครับผม เหลือหลังเดียวพู้น อยู่พู้นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็บ่กินครับผม <laughs> เอาๆเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผม เรียบร้อยครับผมเช้านี้นี่แหละครับผลงาน กบสองตัวครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับผมตัวงามอยู่ กำลังอันนี้เลยครับรุ่นกำลังผัดแซ่บเลยครับนี่บ่ใหญ่ปานใดครับผมนี่ กระดูกบ่แข็งครับผมอ่อมก็แซ่บคือกันครับนี่สองตัวพอได้กินได้อยากครับผมเบ็ดยี่สิบหลังแหม เอาเบ็ดปลามาใส่ครับผมนี่มันจะเบ็ดคันบักยาวแหม เบ็ดกบมันสั้นๆครับผมเดี๋ยวสิเหลาอยู่ครับผมเดี๋ยวหาไม้ก่อนไปหาไม้ก่อน เหลาไว้อยู่จักสามสิบสี่สิบหลังไว้ใส่เบ็ดกบครับผมจักหน่อย เอาเบ็ดปลามาใส่ครับผมนี่ เอามาลองมือซิครับผมยี่สิบหลัง เดี๋ยวสิหาไม้มาเหลาก่อน ยี่สิบหลังได้สองแต้มก็โอเคแล้วครับผม เมื่อคืนบ่ได้พอตัว ออกมาไวโพดเมื่อคืนนี่สองทุ่มแม่ผมออกมาเคยใส่แล้วก็ โดนเติบอยู่ครับใส่เบ็ดกบมันคาลานแหน่แต่ลานผมบ่เฮ็ดดีเลยครับเอา เอาเท้าเคลียร์เคลียร์เคลียร์พอส่ำหนึ่งก็ใส่เลยครับผมก็ยังมีโตอยู่ครับสองตัวตัวงามอยู่ ครับบ่มีหยังหลายครับผมผู้ใดผ่านเข้ามาอย่าลืมเด้อฝากกดถูกใจแหน่ครับผมจะหาหกคนฝากกดติดตามไว้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใกล้จะฮอดพันแล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วเอาสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผม Haa Yoo หากินครับผมเดี๋ยวมื้อใหม่ยังว่ากันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับผมเดี๋ยวพ้อกันมื้อใหม่ครับผม เบ็ดกบครับผม ใส่น้ำปังข้อ ยี่สิบหลังสองตัวครับผมเอาเอามันมาครับผมอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม